ตำสองโคกแม่นบ่
อืม
หาหม้องตั้งก่อน คนท่านได้เบิ่งอยู่
อร่อยเวอร์
ปาดข้างข้างก็โยดแห้งจ้ะ
บอกนะคะ ปลาแดกแตงนอนแสบ นิดนึงค่ะปลาแดกนิดนึงนะคะ เจ๊มีเข้มพอแล้ว ส้มตำ อะไรเดี๋ยวเนาะ
ปาดแน่เอออยู่มาโหลด <laughs> บิวตี้บังกรหมู่ ตำนาแข็ง
ตำมาม่าจ้ะ
ตำนาแข็งบิวว่า
ตำหนาแข็ง
<coughs> ปาดอันเป็นตะเข้มขี้มือไทสู
มันแค่ฝีมือเลย
มาเด้อโคละสิบห้าบาท โคละสาม
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทั้งสิบคน
สามคน
เอาใส่หอดสินบักหุ่งวันนี้
เอ้า ตำมั่วซั่วเนาะ
ประยุกต์เนาะ
สวัสดีแท็บน้อย
ก็ใส่ได้ล่ะ
สวัสดีเอ่ออะไรที่สวัสดีแม่โบน้ำพองครับ
ใส่ลูกชิ้นด้วยนะคะลูกชิ้น
ลูกศิษย์นั่น
ลูกชิ้นหมาค่ะ เขาจะซื้อไม่หมาค่ะเพราะมันลูกชิ้นหมาเด้อ ใส่ลูกชิ้นหมาพร้อมค่ะ
จ้ะ คนทำหรือหมาทำคะ หมา
หมาเห็ด
เป็นตาแสบบ่ล่ะเบิ่งกันนะ
เอลเซ่ พอแล้ว ไปหานี่อีก เราจะตำสองครกเสพแล้วคุณมาบนนี่
อืมได้อยู่อืม ไปทางบ้านดุงจักหน่อยเนี่ย
บอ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 เดี๋ยวมาหมากระดูดระเบิด
สวัสดี โอ้ยหนวดลายให้
ไอ้เขาอยู่น้ำนา สวยไหมจ๊ะ
เฮ็ดทำนี่ละพอดี
ให้ได้พักเกษตรสุก็ดิแซ่บ
โอ้ยคุณเดน้ำทางดิ
เอาแบบบักหน้ามึงใส่เบิดเลยบ่
อันนี้สองหน่วยอีกสองหน่วย
ก็เหลือผีอยู่เออ
ยั่วอ๋อเหยียบเท้ายั่วๆค่ะดิ
อืม ล่างคนอีนี่บ่มัก
ตำไปนี่
อีนี่บ่มักล่างบักเขือเทศได้สู
ตรงล่างดอก
กูเลยสิท้องเสีย
มันอยู่อ่ะ มันบ่ได้งานเลย
แบ่งสุรเชษฐ์เหมือนแกคิดฮอดเด้เนาะพะนะมามาเล่นสำนักงานครูแบ่ง แบ่งบันไพเพื่อหูจักมันก็อยู่ศิลาหน้าโพแหม
อ๋อ
หอมขึ้นหน่อยแล้ว
ยัง
นี่แหละ
เอามันลวกกระยุบลงตัวเนาะค่ะ
นี่นะ นี่นะฮะ สวัสดีอันอันหวัดดีค่ะแซ่บเสดิร์ดจักคุกเบิงพะนะ สะออน สะออนค่ำต่ำพะนะคนต่ำพะนะสวัสดีคุณครูเอครับสวัสดีลูกหมี
ดีกูเอนะคะ
สวัสดีลูกหมี <laughs> ข้างโยดนะ
สวัสดีนาอูมินาใคร
บล็อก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 หรือลาเต้ลาเต้เดี๋ยวเนาะ
ลาเต้
มาโมใครนี่
แดง
มะโม มะโมแตงโมตำไทยตำมัง
ว่างๆจะไปเรียนเนาะมามา สวัสดีแม่โยโกะศรีสะเกษครับ
สวัสดีนะคะ
แตงโมกับหนา
ตามอะไร
ตำ
มึงเหี่ยวมึงแกงโม
ไม่ใส่เปลือกมันโหลด
ก็กินก็ผัดไข่แย่
แต่มามาอีกแล้ว หาตีแนวเห็ดจังหวะ
ไปได้แกงหน่อไม้
ตามมาม่ายั่วๆจ้าพี่น้อง
ตำซี่โคกค่ะ
โอ้ยอันข้าวตำยังยังเป็นซิมรวบๆอยู่
เออว่าได้
เทศ
อีปอบ
สิเทศนี่ใจมันกันเพียงกูนะขอบคุณน้องแบงค์ใจเกินร้อยนะคะเอาม่วนนะ
ดูหน้าคนตำ เบงมันอยู่
ดูโคกด้วย มันไม่โคกของจ้ะ
มิสเตอร์นัทสวัสดีครับคุณแม่พะนะ
สวัสดีค่ะนัท นี่มึงงานแตก
อู้ถ่ายหยวไหม มันก็เป็น อันสีสันบ่คือเมื่อกี้
เอาฉันไม่ได้ใส่พงน่ะมันหลายในพงอันพงก่อนพงอันซอสซอสมัน
สวัสดีน้องอาร์มครับสวัสดีน้องโคกนักนักคู่พะนะอีอาร์มมา
ยามหน่อย
บ่อีอาร์มมัน ว่าโปก
บักอามนะ
บ่
อ๋อยามมัน ยาม
อีสมโอน
กะหรี่นะ
อีอาร์มกะหรี่พะนะ ปิตา
สวัสดีค่ะมาเด้อมากินตามมาม่าน้ำกัน เป็นอยากกินแน่สมสมก็สิมีลูกนี่แหละ
ประจำเดือนว่าจักเดือนแล้ว
เก้าเดือน
มึงมีเหรอตัวอีปอบดิ
ประจำเดือนไม่มาเก้าเดือนแล้วค่ะ
อียังสันอ้างล่างอยู่หันตีเลยคน
อันนี้อ่างค่ะ
เขายังไงกระเดกหัวผสมเลยค่ะ
ขอให้ชิมเลยเด้อ
เรื่องนั้นเขาท่านได้เบิ่งแล้วอยู่ในเรื่องอันเรื่องอันเบี้ยน้อยเมียหลวงน่ะ
เอาสิ
เออมันสิมีโทษด่ากันแล้วมันก็สิผิดกันพร้อม
บ้าฮับเบิ้งแล้วโทษดานะ
แต่ฮอดตอนโทษด่ามันก็ดับไปเลยแหม
เป็นบออ๋อมันจะมีอีกยืนบอ
กินน่ากินเนาะพะนะใครว่าอัน
เบิ้งอีกยืน
เพชรเพชรชคมมันอะไรนะ คาซูมีสวยเนาะพะนาเจอองวะ
สวัสดีแม่อ่องค่ะพี่น้อยแม่อ่องเด้ มากินตามมาม่าน้ำกันแม่
สวัสดีส้มเช้งพิทยาดาสวัสดีกายจตุพรบ้านน้ำมะเขือเจบีบี
แม่มามามา
มือเด้อค่ะขออนุญาต
มาเด้อทุกคน ผู้ใดบ่มากกับ กะกะกะสั่ง
มึงก็ว่าสิถ่ายรูปลง
จะเป่ากินไว้สูถ้าหลุด
โอ้ยจะสิมาถ่ายเฮ็ดหยัง
อืม
อืม
เปลือกทาย
มื้อใดสิมาร้องเพลงที่เดนมาร์กเนาะ ส่งตั๋วเครื่องบินมาเลยพี่เอ๋เดี๋ยวไปเดนมาร์ก
กลับมามาค่ะ
มาแม่แม่มาแม่
โอ้ย
ไปทัวร์ที่เขา
เบิ่งกินไปทั่ว สิไปเล่นน้ำตอนซ้อมพุ่นละม่วนๆเจอองว่า
เขาแปลว่าอยู่ในป่าไงเขาต้องใช้แบบนี้
เจอองว่า
ผู้ใดก่อน
สวัสดีธนากรชมพูบุตร น้องฉันก็มาเบิ่งบัดนี้
มาเด้อกับมามา แซ่บแซ่บ
วิธีกินกินยังไงนะ เพชรนาพร้อม อืม เอาเวทีคือสูงเถอะสู
ทำเสร็จ
น่ากินจังพะนัง
นี่สองโคกเองสามสองโคก
เรารีแบงค์ร้อย
มาเด้อค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ
เอาไปที่สูงสูงเอาบักไหล
น้ำเก่าอะล่ะ
เป็นเครื่องกลาง
อืม
นี่บันได ไม่ใช่ไหนคืออย่างไรอ๋ออันนี้ยังอันแคทวอล์กทางทางพุ่นบ่
สวัสดีจอร์จจักรวีครับ
ข้างหน้าตามลงบ่ครับ
ยั่วบ่
แบบมาเลย
คนให้การติดตามมึงเยอะมาก
สวัสดีค่ะ
อะไร อะไร
ฉันถ่ายเธอแล้วนี่
อ๋อ ไม่จำ
ถ่ายรูปอย่างนั้นนี่ อะไร
ฮะเอามา พอเอาให้มันมาข้อมาไง
สวัสดีน้องอาร์มลูก
<coughs> แม่อีโอปอมันหลอยลูกชิ้นหมาแม่นะ อร่อยมากแม่
เอาลองที่มามาช่วยช่วยมาลองดู
ใส่ลูกชิ้นหมาด้วยแม่
สวัสดีแม่โอ๊ตค่ะ
ถ้วยแม่นเนี่ย
ใส่ลูกชิ้นหมาพร้อม
ลูกชิ้นลูกชิ้นไอไอลาเต้คุณแม่ก็มากินด้วย
ลูกชิ้นของหมาประมาณว่าลูกชิ้นหมาคนเข้าใจว่าเขากินลูกชิ้นเฮ็ดด้วยหมา
อะไรล่ะลูกชิ้นหมา
ต้องใส่ผักด้วยขาดผักไม่อร่อย
กระหล่ำลวก
มันต้องอัน
ผักลวก
ไม่มีอะไรเลย
ผักบุ้งลวกเนาะ
ไม่ใช่ผักไอผักไอ
ผักบุ้งเลยผักบุ้ง
ผัก
ผักกระเฉดผักกระเฉดน้ำไหม
ผักหอมเปหอมเปหอมเป
ผักกระเฉดน้ำมั้ง
ในตู้ผักหมดแล้วแม่ เหลือแต่แครอท
ไม่ได้ไปตลาด
แปลกคนมา
มันเค็มไหม
นั่น
เอาของกินมองแดง
เค็ม เค็มไปแก เค็ม
หนูคือว่าเก้เหมือนแม่
ไม่ฟังกลุ่มมันสุก
เป็นเกียรติมีเจ้าหญิงมาทานข้าวด้วยพะนะ
หมอเข้ม มาโพลี่อีกล่ะ
ต้องขาดผักต้องใส่ผัก
แม่ มาป้าแม่กระจิบพักมาไว้นะพักอัน
เอาหน่อไม้เหรอ
พัก
หน่อไม้ไปถุง
เป็นบะ
แซ่บอยู่ครับ
เป็นอันเป็นพัก
ผักดองอ่ะ
เป็นพักอันนี้ไหมพักกินกับตำบักหุ่งกับหยังสิล่ะ
ดอง นี่เหรอ
ปอบโล่งสู
พักยังล่ะสู้กินกับตำบักหุ่ง
แล้วก็ล
กระหล่ำ
พักกะหล่ำพักกัน
แลบ
ลวกผักบุ้งไหม
อะไรเนี่ย
ผักจีนน่ะก็กินดีได้แม่ผักชีจีนน่ะผักชีจีนน่ะ
ลวกผักบุ้งใส่เขากินน่ะ
ำอะไรอะไรคือซีจีน
ผักชีจีนผักผัก
วันนี้ว่าจะไปอยู่เลย
ผักชีจีนภาษา
อยากได้ต้น
ผักชีฝรั่งบ่
ไม้มาปลูก
ทันบ่
ใบเลื่อยบ่
ถึงเขาลำทำไปทีกันอยู่
ยิบปอบผักชีหอมป้อมบ้านเฮานี่แหม
ผักที่กินกับหมูกระทะ ผักที่กินกับหมูกระทะน่ะ
อืมผักตั้งช่าย
เออ
อืมใช่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ใช่ยัง
อืม
เอามากินกับเนี่ย
เขาลวกผักบุ้งเนาะลวกผักบุ้งลวกผักกะหล่ำ
ต้นหอม
ผักชีน่ะบ่ต้นหอมผักชีน่ะ
สวัสดีพี่ต้นครับอาทรไทย
ผักหอมป้อม
เพื่อน้ำตาลมาอย่างสูง
ป้อม
เค็ม
มีแต่ผู้ชายมาเบิงสู่หิวเลย
ฉันก็ไม่เห็นเค็ม แต่ว่าอีเบกับฉันกินเค็ม
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดคนครับสวัสดีครับ
ลงก็คือบอก
เออบัดนี้เอาเอาไปเอามากับว่ามันเข้มเท่าไหร่เอาใส่
น้ำดอกเปรี้ยวหวานบ่ เอาของตามเข้มไหมเอาน้ำตาลมาใส่ก็ตัด
ไม่มันเค็ม
เบิ่งบ่ได้ว่าเว็บ
เค็มเครื่องปรุง
ใช่ใส่เยอะไป
สวัสดีเด็กชายปังปอนครับ
ก็อร่อยอยู่
ยังบ่หอดเวลาบ่มันกำลังสุก
สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีหมอลำขวัญใจวัยรุ่นยุคใหม่มีแต่คนสวยๆเนาะครับจีบได้บ่ครับพะนะ
สิบหกนาทีประมาณ ฮะ
สวัสดีมาดามตาลอยากอยากอยากมาเด้อ
สามนาที
สวัสดีแม่กบเคโลด้วยนะครับ
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนค่ะ
เดี๋ยวไปได้รุ่นเล็กหมดเลย
มาเด้อแสบ
เมียนวลชวนกันมาอ้วนพอมันสูงเท่ากิน
เฮ็ดผัก
ล่าพี่น้องในแบททันสีเบิร์ด
เดี๋ยวหมอแรงสิไล่เบิ้งไม้เด้อค่ะ
อืม
ฝากติดตามน้ำเด้อค่ะ
ปีนี้เล่นตลกเด้อครับ
ฝากติดตามคำผุนด้วย
คิดถึงเจออดเด้อ
ฝากติดตามนะคะ
เดี๋ยวไปให้กำลังใจ